เฮ้ย ผมเจอแล้วท่าน มันอยู่นี่ เฮ้ยหยุด
มา
มึงหยุด
นานแล้วเหรอวะ
นี่มันอยู่นี่ท่าน มันอยู่นี่ ผมว่าแล้ว มันแปลกๆไอ้นี่ มันไปไหน
ดีดีเอง บอกลูกพี่เอง
สวัสดีครับผมและเดินเข้าป่านะครับทุกคนครับ คือต้องบอกว่าตอนนี้ผมกลับ นะครับ อีกประมาณสัก5 กิโลนะครับ ก็ถึงบ้านแล้ว แต่ว่าผมได้ยินเสียงใครไม่รู้นะครับ ตะโกนเรียกผมจาก ผืนป่าด้านหน้านู่นนะครับ นะเสียงมาอีกแล้วนะครับ มีเสียงเดินด้วยประเด็น ใครอะ ใครอะ ว่าไง เสียงคุ้นๆ
ต้องคุณสิวะ
ใครอะ อยู่ไหนอะ มีธุระอะไร ทุกคนเจอแล้วใครไม่รู้นะครับ
เจ้าจะกลับแล้วหรือ
ท่าน นั้นท่านเป็นใครอ่ะ
ข้าคือคนที่ท่านรู้จักข้านั่นแหละ
เอ้า ท่าน เป็นยังไงบ้าง ตกใจหมด
รีบไปดูไอ้ไผ่ล้อมเร็ว ไอ้ไผ่ล้อมเนี่ยมันจะโดนไอ้เปียกจับแล้ว
ฮะ
ไอ้ไผ่ล้อมเนี่ย โดนไอ้เปียกเนี่ยล่อจับแล้ว
ไกลไหมท่านตรงไหน
ข้าไม่แน่ใจ เสียงเนี่ยข้าได้ยินแต่ไกลเลย
ท่าน โหผมโดน
ไอ้เปียกเนี่ยขอความช่วยเหลือ
ผมก็โดนเจ้าเปียกบีบคอเนี่ยผมขยับไม่ได้เลยไม่รู้
ใช่หรือ
ใช่ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่ร่างของเจ้าเปียกหรอกน่าจะโดนสะกดอะไรอยู่ไว้สักอย่าง นะมันมีวิชาอาคมด้วยไงท่านออกมาคุยกับผมก่อน เดี๋ยว เรื่องราวมันเป็นมายังไง อะไรเนี่ย
ข้าได้ยินเสียงไอ้เปียกเนี่ย
ไผ่ล้อมโดนเรียกยังไง
ขอความช่วยเหลือ แต่ว่าเสียงมันเนี่ยเป็นเสียงที่ผ่านจิต เสียงของมันเนี่ยข้าไม่ได้ยิน แต่ข้าได้ยินเสียงในจิตข้าเนี่ย
อ๋อ
ได้ยินความช่วยเหลือ ข้าว่าเนี่ยมันอยู่แถวนี้แหละ
เหรอ
ใช่ แต่ว่าข้าเนี่ย
งั้นท่านนำผมได้ไหมครับ
ได้ เดี๋ยวข้าเนี่ยขอก่อนนะ
โอ้ ไม่เจอท่านนานเป็นไงบ้างสบายดีไหม
ข้าเลย ก็ช่วงนี้ก็ดีแล้ว
ไปท่านนำผมเลยดีกว่าอย่างนั้นอะ โอ้ คิดถึงท่านเหมือนกัน
ปล่อยให้มันได้ตัว ไผ่ล้อมไปไม่ได้นะ
เข้าใจอยู่ท่าน เดี๋ยวท่าน ตอนผมถึงว่าตอนผมกลับผมได้ยินเสียงเดินจับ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 อยู่ แต่ผมไม่ได้สนใจอะไรแล้วไง
โอ้
ผมพยายามรีบกลับบ้านอย่างเดียวเลย อ้าว ทำไมรอบนี้ท่าน โอ้ท่านไม่เหมือนเดิมผมจำไม่ได้เลยเปลี่ยนเสื้อผ้าหมดเลย ท่าน
ข้าต้องทำอย่างนี้เพราะว่าพวกมันเนี่ยจำลักษณะ
<coughs>
ข้าได้
อ๋อพวกเขาจำลักษณะท่านได้ใช่ไหมท่านก็เลยเปลี่ยน
ใช่
การแต่งกาย
ไม่งั้นเนี่ย มันเจอข้าเนี่ย มันหนีแน่
ไปเรารีบไปช่วยน้องไผ่ล้อมกันดีกว่าท่าน คือถ้าน้องไผ่ล้อมโดนจับนี่ไม่ได้เลยนะทุกคนเนาะ บรรลัยกันยก กวนเลยอ่ะผมบอกเลยนะครับ นะ ไอ้โผนี่คือแบบ
เปียกเนี่ย
โคตรของโคตรอาคมเลยแหละนะครับ
เจ้าเนี่ยยังโดนบีบคอขนาดนั้น ถ้าไผ่ล้อมมาดู ข้าก็คงโดนบีบคอเหมือนกันแล้ววะ
นั่นน่ะดิท่าน
ตอนนี้นะ
ผมกลับบ้านจะถึงอยู่แล้วผมได้ยินเสียงท่านเนี่ยแหละผมก็ว่าเสียงคุ้นๆผมเลยหยุดฟังไง <coughs> ทางไหนที่ท่านเจอท่านที่ท่านสัมผัสได้อะ อยู่ทางไหนครับท่าน
ข้าจะลองใช้จิตตามหามันดู
เอาเลยท่าน มีวิชาอะไรงัดออกมาเลยครับ ป่ายังทึบเลย
ข้ารู้แล้ว
ว่าไงท่าน
ตามข้ามา
ไปผม
ข้าจะพาเจ้าไป
เดี๋ยวไปไรท่าน แย่เลยโอ้โห หนามโคตรแหลมเลยอ่ะ ดูดิ ต้องเดินระวังนะเนี่ย ตรงไหนท่าน
อยู่ข้างหน้านี่แหละ
ข้างหน้านี่เหรอ
มันรอพ่อไอ้ไผ่ล้อม
<coughs> เดี๋ยวท่าน อะไรไม่รู้เนี่ยสีแดงๆเนี่ย ผ้าสีแดง คุ้นๆไหมท่าน
เฮ้ย นี่มันเศษเสื้อนี่หว่า
เนี่ยคุ้นๆไหม
ใช่
ของใครหรือเปล่า
ของไอ้เปียกบอกว่า
ไม่แน่ผมเห็น
ตอนที่เจ้าเจอไอ้เปียกเนี่ย
มัน เจ้าเปียกจะผูกแขนเอาไว้กับผ้าสีแดงเนี่ย ตรงแขนอะ ตั้งแต่ที่ไอ้ผลจับไปอะที่ผมเจอครั้งล่าสุดอะ ทุกคน แย่แล้วนะครับ ทีนี้เจ้าเปียกมันใช้เหมือน สะกดจิตน้องไผ่ล้อมนะครับให้ออกไปตามนะครับ คือ คนข้ามภพนะครับเขาสัมผัสได้แบบนั้นนะ แล้วเราจะช่วยทันอีกไหมนะท่าน อีกไกลไหมครับ
ไม่ทันก็ต้องทันเหรอวะ
ไผ่ล้อม ไผ่ล้อม ห้ามตามไปนะไผ่ล้อมเอ็งอยู่ไหน
ตามข้ามา เฮ้ย ไผ่ล้อม อย่าตามมันไป
เฮ้ยเดี๋ยว
ไผ่ล้อม
ใช่ไผ่ล้อมเหรอท่าน
เฮ้ย
เฮ้ยไผ่ล้อมเดินไผ่ล้อม ไผ่ล้อมไปไหน
อย่าตามมันไป กลับมา ไผ่ล้อม
ใช่ไผ่ล้อมไหม ท่านใช่ไผ่ล้อมไหม
เฮ้ย
เฮ้ยใช่เลยค่ะไผ่ล้อม เฮ้ย
ไผ่ล้อม ตามไอ้เปียกไป
ไผ่ล้อม ไปไหน
ทำไมไม่ฟังข้าวะ
อุ้ย น้องเดินทะลุได้ไงวะ อย่างรกเลยทุกคนดูดิ เฮ้ย ท่าน เมื่อกี้ผมเจอเหมือนเปียกเลย เหมือนลูกเปียกผมเลยเหมือนลูกผมมากเลย แต่ตอนนี้ ผมต้องถอนคำสาปออกไปก่อนนะ ถึงจะเป็นลูกผมได้นะตอนเนี้ย จะทำร้ายผมเองด้วยซ้ำนะครับ
ไผ่ล้อมอย่าตามมันไป กลับมา
โอ้ โหรกเลยนะครับน้องทะลุไปได้ไงผมยังไม่รู้เลยเนี่ย ท่าน โอ้เดินทะลุได้ไงไม่รู้นะ โคตรรกเลยไปไหนแล้ว
ทำไงวะ
ไปไหนแล้ว ไผ่ล้อม บอกว่าอย่าตามไป
ไปลง
เฮ้ยนู่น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  นู่นนู่นผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
ลองกลับมานี่
จับไว้เลยไหมท่าน วิ่งจับไว้เลยไหม
จับเลย
วิ่ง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  อยู่ไปไหน
ลง มานี่
เฮ้ยเปียก หยุดนะเว้ย กูรู้นะว่ามึงไม่ใช่เปียก
เฮ้ย
จับไว้ท่านเดี๋ยวผมจับไล่จับไปเปียกให้ ไม่ใช่เปียกไม่ใช่เปียกแน่นอนผมว่าน่าจะเป็น ศิษย์พวกไอ้ผลนี่แหละแปลงกายมานะครับ เฮ้ยมึงหยุด เฮ้ย มึงหยุดนะเว้ย เฮ้ยกูบอกให้มึงหยุด โอ้ป่ารกมาก ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้วท่าน โอ้โคตรไวเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ หายไปไหนแล้ว ไผ่ล้อม ท่านมีวิชาอะไรไหม ทำให้น้องกลับมา
ข้ารู้สึกว่าข้าโดนกดวิชาว่ะ
เฮ้ย ผมเจอแล้วท่านมันอยู่นี่ เฮ้ยหยุด มึงหยุด
เข้ามา
ไผ่ล้อมไผ่ล้อมไผ่ล้อม
ลองกลับมา
ไผ่ล้อม เอ็ง ท่านพอมีวิชาอะไรไหม มันตามไปไกลมากแล้วเนี่ย ไผ่ล้อม แฮกิลี แฮกิ เฮ้ย เหมือนน้องจะรู้ตัวแล้ว เดี๋ยว น้องรู้ตัวไหมมันจะรู้ตัวแล้วไผ่ล้อม มานี่
กลับมา กลับมา
ฟังดิ
น่าจะกลับมาแล้วนะ
มันน้องตั้งสติได้หรือเปล่าไม่รู้นะทุกคน โอ้โห
กลับมาไอ้ล้อม
เราดูป่ารกมากเลย มุดกันไปได้ไงไม่รู้นะดูดิ เขาไปกันได้ไงไม่รู้อะ กลับมาเร็วๆ ไผ่ล้อม
กลับมา
ตั้งสติ อย่าให้มันหลอกเราได้ มันไม่ใช่เจ้าเปียงแน่นอนนะครับทุกคน น่าจะเป็นศิษย์ผู้ให้ผลนะครับแปลงกายเป็นเจ้าเปียงนะฮะไม่ก็สิงอยู่ในร่างของเจ้าเปียงนะครับแล้วก็ ใช้ร่างเจ้าเปียงเนี่ยเป็น ทาส หรือเปล่าผมคิดว่าอย่างนั้นท่านคิดว่าไง
ข้าคิดว่าอย่างนั้นแล้วนะ มันเนี่ย น่าจะใช้ร่างไอ้เปียกเนี่ยบังหน้า เผื่อมาหลอกพวกเรานี่แหละ ข้าเกือบโดนมันหลอกเหมือนกัน แต่ข้าเนี่ยจับทางมันได้
ไผ่ล้อมออกมาออกมาเลยออกมาเลยเร็วๆ
ไปแล้ว เจ้าจงกลับมาเถอะ
ไปหาท่านเลยเร็วๆ ห้ามตามไปเด็ดขาดเข้าใจไหม ฮะ ไผ่ล้อม ตั้งสติ อันนี้ใคร อันนี้เองคุยกับใครเองจำพี่ได้ไหม นี่เพื่อนของป๊าป๊าเองอะ มองดีๆมองดีๆ
เจ้ารู้จักไหม
คุยกับพี่ก่อนคุยกับพี่ก่อนจำได้ไหม ท่านมีวิธีอะไรไหมเนี่ย เหมือนน้องโดนสะกดจิตไปอะ ปั๊มปั๊มเปิดเปิดไปเลย
มานี่มา มาใกล้ๆข้า
แม่งตามอย่างเดียวเลย
นั่งลง
เกือบแย่แล้วไหมล่ะ
ข้าว่าแล้ว
เฮ้ยเป็นไรอะท่าน
ข้าว่าแล้ว
น้องเป็นไรท่าน
โดนสะกดจิต ออกไป เด็กคนนี้เนี่ย โดนพวกมันเล่นงาน ทางจิต
น่าจะใช่ท่าน
เออ ไอ้พวกหมอผีเลย
รีบพาเขาไปหาเพื่อนผมดีกว่าไหมท่าน
ได้
ไป
ไปแล้ว
ไผ่ล้อม ไผ่ล้อม ตั้งสตินะ
เจ้าจำ ท่านคนนี้ได้ไหม หันไปสิ
เพื่อน ข้า พี่เป็นเพื่อนของพ่อเองอะ จำได้ยัง
จำได้ครับ
เฮ้ย ไปรีบรีบรีบกลับก่อนออกไปก่อนเร็ว
มาไผ่ล้อม มากับข้า
ผมจะกลับก็ยังไม่ได้กลับเลยนะครับตอนนี้
ข้าเจ้าไป
นะแย่มากเลยนะ โอ้โห ไอ้โผนี่มันจองล้างจองผ่านเรามากเลยนะทุกคนตอนนี้ เนี่ยแหละทุกคนคำว่า พวกอวิชชานะครับ มันทำทุกอย่างนะครับที่มัน คิดว่ามันทำแล้วมันเนี่ย จะทำให้พวกมันมีวิชาเนี่ยมันทำอะไรได้มันทำหมดเลยนะเนี่ยแหละ อันตรายมากนะครับ โอ้
มันไม่สนหรอกว่าพวกเราเนี่ยเป็นตายร้ายดียังไง มันสนแค่พวกมันเนี่ย ต้องได้อาคมที่แข็งแกร่งขึ้น ในสมัยนี้เนี่ย มีหมอผีที่เก่งกล้าขนาดนี้ ถือว่า ข้าไม่คิดไม่ฝันเลย
มันเก่งก็ไม่แปลกท่านผมว่า เพราะมันอาศัยอยู่แต่ในป่า ไม่ได้ออกไปในเมืองเลยอ่ะ มันอยู่ในป่า มันเล่นแต่อาคมอ่ะ มันเก่งมันก็ไม่แปลกหรอก ไอ้โผลเนี่ย ผมว่า มันน่าจะหลอกชาวบ้านไปเยอะแล้วนะ ชาวบ้านแบบ
ว่าอย่างนั้น
ที่แบบไปรักษาตัวอะไรอย่างเงี้ย
ข้าละอยากจะเห็นหน้ามันจริงๆ ข้าเคยได้ยินแต่ชื่อ
ผมยังไม่รู้เลยตัวผมเองยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นคนไหนอ่ะ มันแปลงกายเป็นใครบ้างก็ไม่รู้อ่ะจนผมจำไม่ได้แล้วว่ามัน ไอ้โผเนี่ยมันเป็นคนไหนหน้าตามันเป็นยังไงอ่ะ <coughs> เดี๋ยวออกไปก่อนออกไปก่อนทางนี้เลยท่านทางนี้ ทางนี้ทางนี้ผมว่าทางนี้เลยท่าน ผมรู้สึกว่าตรงนี้แปลกๆนะท่าน
ข้ารู้สึกเหมือนกัน ข้ารู้สึกเป็นทุกข์
เดี๋ยวก่อนออกไปผมขอทำอะไรก่อนสักอย่างหนึ่ง ผมว่ามันแปลกจริงๆท่าน
งานเราเหรอวะ
นี่มันอยู่นี่ท่านมันอยู่นี่ ผมว่าแล้ว มึงแปลกๆไอ้นี่ มึงไปไหน
อาดีดีเอง บอกลูกพี่เองเลยนะ อดทนนะ มันปรากฏตัวออกมา
เฮ้ยมึงจะไปไหน มึงหนีทำไมวะ
ไวจริงๆ
ผมไม่อยากจะใช้ อาวุธนะครับเดี๋ยวมันจะไปกระทบโดนเจ้าเปียงนะครับ
พวกมันนี่เลวชาจริง
เร็วมากใช้เด็ก
เอาเด็กมาเป็นกำบัง
นั่นนะดิท่านเร็วจัดเลยอะผมบอกเลยนะครับ โคตรเร็วอ่ะ มันเอาเด็กมาแบบ เป็นกำบังอย่างที่ท่านเขาว่านะฮะ
ไป
ไปเดี๋ยวต้องรีบออกจากป่าที่นี่ละ